Coming like a Hellcat.
โอเค
สีเขียวมีห้าคนพี่
ฮะ
มีไอ้คนที่เราไปฆ่ามันด้วยเนี่ย
ใครอะ
ไอ้นั่นไงผู้หญิงอ่ะเห็นป่ะ
อะ
คนเนี้ยที่เราไปฆ่ากันอ่ะเนี่ย
อุ้ยเขาขอโทษนะตัวเอง <laughs> เขาขอโทษนะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ มีมีผู้หญิงเล่นสองคนใช่ไหม
ใช่
แล้วมี
แต่ก็คงเป็นผู้ชายหรือ
ชายสามหญิงสอง what the hell ฮอนสวัสดีคุณฮอน คุณฮูนคุณฮูนหรือคุณฮอนกูไม่รู้จักครับ โอเคนะครับ ผมก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับอยู่กับ Tarmyza ในเกมนะครับนะครับผมแล้วตอนนี้เราก็ไม่อยู่กับใครครับผม
ถ่ายคลิปจริงเหรอ
เอาถ่ายครับ เออ อยู่กับใครครับผม
ไม่รู้ละ
อย่างเงียบสิครับผม
อยากเงียบอะทำไมมีปัญหาแล้ว
มึงอย่างเงียบ กูไม่ให้มึงกูไม่ให้มึงเงียบ เงียบไม่ได้อย่า
ครับครับอยู่กับผมเหมือนเดิม
ใครครับ คนเดิมเนี่ย คนเดิมมึงเนี่ย ใครครับ แล้วได้จะได้ไอ้นี่สักทีเร็ว แล้ว
ไม่พูดหรอกพี่ต้าพูดดิ
ถ้ามึงไม่พูดนะ กูก็ยังไม่ต่อ เอาเถอะ กูไม่ช่วยมึงอะไรทั้งสิ้นกูจะยืนเฉยๆเนี่ย
เอาพี่ต้าพูดดิ
อยู่กับ Peak_kung นะครับผม
เออ
เออ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับเซิร์ฟอะไรครับผม
หูทองยี่สิบอัน บาท
จำจำไม่ได้ เสกสินนะครับผม
เออเทกิน
แล้วเสกสินได้เท่าไหร่แล้วครับ เสกได้เท่าไหร่แล้วครับ
อะไรได้เท่าไหร่
แล้วเสกสินนี่เป็นนักร้องไหมครับ
ได้สามพันแล้วครับ
มึงไม่แก้ให้กูเลยเหรอครับ
ใช่ครับเป็น พี่ต้าพี่ต้าทองยี่สิบอัน
โยนมาอันหนึ่ง เดี๋ยวนี้ โยนมาอันหนึ่ง สองอันเลย
ไม่ใช่ใช่เอาไป
ไม่แลกดาบไว้กูแลกกล่องก่อน
แลกดาบก่อนเลยครับจุดจุด
อ่ะ
มีทองอยู่สิบสี่
อุ้ย เดี๋ยวนะสักครู่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
ทองอืมอืมอืมทำไมสีสีเราปะ
เตียง คือเมื่อกี้มันมาใช่ไหมแล้ว
เราสีเขียวอย่าไปเถอะ
จังหวะพอดีเลยฟื้อใช่ไหมโอเค
หลอนเสียงนี้สุดยอดกินครับกินกินครับกิน
กินกินเข้าไป พี่เก็บอินให้หน่อย
มีของหนึ่งก้อนโอ้สบาย
เฮ้ย เก็บอะไร
พิต้าเก็บของให้หน่อยได้ปะเก็บทองพี่เอาไว้ให้เก็บทองพี่ไว้พี่จะไปกลาง คือว่าทองมันค้านกับดาบก่อนนะเว้ย
ไงอ๋อเมื่อกี้เองไปปุ๊บสิบห้าเลยเหรอ โอ้โหเอ้ยอย่างนั้นก็ดีดีอย่างเช่นถ้าเกิดเราชนะงวดเนี้ยใช่ป่ะ
ยี่สิบเลย ต่อไป
แล้วก็ทิ้งทองแม่งตรงนั้น
ใช่
เอ้ยถ้าเกิดเราเรา drop item ไว้มันก็จะตกใช่ไหม โอ้งั้นอย่างนั้นจ้าบเลยวะ
คุณฮู ใช่ไหมสุดยอดอะ ไอ้นี่มันมายืนเนียนอีอีอะไรตรงนี้ อืม
เนื่องจากว่างวดที่แล้วกูเข็ดนะครับเนื่องจากไอพิกแม่งไม่ช่วยเคลียร์อะไรกูเลยนะครับวันนี้เราก็จะให้แม่งบุกคนเดียวนะครับกูก็นั่งอยู่บ้านเนี่ยแหละครับเยี่ยม
สีตอนรอบที่แล้วมันแพ้เว้ยเดี๋ยวเราสู้นะเว้ย
อยู่เหมือนที่มันบอกครับพอมันใกล้ตายครับเดี๋ยวเราค่อยวิ่งออกไปครับ ดีไหมพิก
โอ้ยพี่ตาทอง โชคดีนะฝากทองไว้กับพี่ตาพี่ตาเอาทองมาดิ
อ่ะในกล่อง เฮ้ยอันนี้อันนี้อยากเก็บดิ
เยี่ยม
ก็กูอยากรอแป๊บหนึ่งสิ
เอา Ender Chest ไปไว้ตรงกลางเลย
เฮ้ยใครมา สีอะไร
พี่ว่าเดี๋ยวเพื่อนแม่งเอาทองไปใช้หมดนะ
สีเราปะ
ตรงกลาง
อ๋อฮอน
สีเขียว
ฮอน Hero of Mevius
ฮูนฮูน
คนละเกมนะไอ้บ้า <laughs> เฮ้ยก็ถูกนี่หว่า
ฮูนฮอน
<laughs> What the fuck เดี๋ยว what the fuck
อะไรอ้าวหาย
Hello my friend
โลไมเฟรนสีเราเยอะสุดอะ
Oh
สีแดงดับสีเหลืองดับเหลือสีฟ้า
อย่าพูดอย่างนั้นครับตาที่แล้วนี่ใครปิดครับผมผมอยู่ดีใช่ปะ
ตอนนี้ก็ชนะอีกอยู่ดี เราล้างให้คุณ
ก็บุกพร้อมกันไงแต่ว่าไอ้ตัวสุดท้ายอยู่ข้างล่างเว้ย แล้วก็ผมก็ต้องขอโทษคุณผู้หญิงอ้าวไปไหนแล้ว
เฮ้ยตอนที่แล้วบุกพร้อมกัน
คุณผู้หญิงคนนั้นด้วยเพราะว่าเขาตีเป็นคนสุดท้ายเลย ผู้หญิงคนนั้นอ่ะ
พูดอะไรอยู่ฝั่งข้างหลัง
อ้าวเวน ไป
ตาดู
อะไรมึงมาสู้กับดาบโหดเหรอ
ได้ธนูสุดโหด
อะไรคัด
พี่ตาครับ
คัด
เดี๋ยวน้องจะบอกอะไรให้
เก็บทองอยู่คัน
น้องได้ธนูพันหนึ่งมาแล้วครับ
รับ
ไอ้ยี่สิบเจ็ดก้อนอ่ะ
รับดิมึง รับ รับแล้ว
ใช้มาหมดเลยมีเท่าไหร่ซื้อหมด
มันหลับนะไม่ใช่กูหลับ
ตักหลับเหรอ
อ่ะเอาของมาอยู่ในอยู่ในนี่อยู่ในหีบ
เพื่อนแม่ง เกือบตายไม่เพื่อน
<laughs> เอาอีกแล้ว เฮ้ย ช่างช่างก่อนช่างก่อนอาหารอ่ะช่างก่อน
เฮ้ยพี่ตาอาหารเวรกรรมอาหารหมด พิมพ์นี้พี่ตาพิมพ์บอกเพื่อนหน่อยเอาอาหารใส่กล่องเอนเดอร์หน่อย
พีคพีคตามมา เห็นพี่ใช่ปะ
ไปเลย
ช่างแม่งอาหารไม่มีกูฟัดได้เลย
อะไร ไปไหนอาหารไม่มี
อันนี้สีแดงป่ะวะโอเคสีแดงเราจะมาฟาร์มของกัน
อุ้ยเกือบตกตาย
ร่างกายขาดอาหารไม่ได้ไง
ไม่ต้องการอาหาร
กูก็ขาด
ชุดเกราะไม่มี
ควักดาบแป๊บครับ
เยี่ยมได้ชุดเกราะโหดมา แรกเลยครับ
ฝั่งเราฝั่งไหนอะ ฝั่งเราฝั่งไหนอ๋ออันนี้ฝั่งเรา
โอเค
ฝั่งนี้ มันไม่มีคนเหรอวะเห็นมันไม่ต่อมา
อ๋อยังปีด ไปแล้วโอ้โห
สรุปต่อมาสองทางใช่ไหมตอนนี้
เอาเพื่อนเราดีกว่า
อันนี้สีอะไรสีแดงปะ
สีเหลืองไม่มีคนไง
Peak_kung
ไม่รู้
พีคฝั่งไหนที่เขาวางกล่องแสดงว่าฝั่งนั้นพิชิตแล้ว ปึง
ไม่ใช่วะอ๋อนี่เพื่อนเรา
ฟาร์มทองก่อนดีไหมวะ
เก็บใส่กล่อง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  เพื่อนแม่งไม่ยอมเก็บใส่
หืม
เพื่อนแม่งเอาไว้
แน่นอนกูไปฮะ
ไอ้ใคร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 เขียนบุกอ่ะ ผู้หญิงนี่ว่าไอ้ผู้หญิงเขียนบุก
มึงไม่ต้องมาลาก่อยเลย
ไม่ได้หรอก
โอ้ย กูก็มีเนี่ยในตัวเนี่ยเอาปะล่ะ
อี อีมีทองที่ต้องรักษา เยี่ยงชีวิต
นี่ไงฟังที่พูดมาตีอย่างเงี้ย
มาเดียวมาเดียว วิสีฟ้า อ้าวสีฟ้าสีฟ้าอยู่ฝั่งไหนวะ
เออฮะ
อะไร
ไปไหนอะผู้หญิงอะเอ้ย
มันไม่ได้คุมเตียงคุมอะไรเลย
เฮ้ย พีคระวังตรงกลางให้ดี มันหายไปไหนอะ
เออวะ
ฮะรู้แล้ว หวัดดีจ้าสองตัวแน่ ตายมึงตายเยสเคชนะ
จริงนะ
หมดยัง สีเนี่ย ชนะเห็นปะบอกแล้ว
ไหนวะพี่ต้า
เย้กูอีกแล้วเหรอที่คนคนปิดเนี่ยอะไรวะแปดนาที
ไหนวะ เหลือหนึ่งตัวอ้าวเหลือหนึ่งแล้ว
<laughs> คลิปนี้จะสั้นไปไหน
เยี่ยมโอ้
เฮ้ยเฮ้ย
โดนเลย